แล้วในระหว่างที่เรากำลังพยายามจะขอ รูปปั้นนั้นน่ะ
อืม อืม
เรากลับไปขออัลลอฮ์
อืม
ซึ่งเรา ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าเราจะไปขออัลลอฮ์
أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ทุกคนครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่ผมได้มามีโอกาสเจอกับมุสลิมใหม่ตัวเป็นๆ ที่ผมเองเนี่ยแหละครับเป็นคนสอนเขารับอิสลามก่อนหน้านี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะครับในพื้นที่น้ำตกแห่งหนึ่งเลยถือโอกาสนะครับขออนุญาตมุสลิมใหม่ท่านนี้ในการขอสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตในการเดินทางมาเจออิสลาม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากให้พี่น้องท่านนี้นะครับมุสลิมใหม่เนี่ยได้แนะนำตัวเองคร่าวๆครับผม
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับผม ผมก็เป็นมุสลิมใหม่ครับชื่ออาหรับชื่อ อามีนครับปัจจุบันก็เป็นข้าราชการตำรวจสังกัดหน่วยงานหนึ่งครับผม
อืมเป็นตำรวจนะครับ
ใช่ครับ
มาชาอัลลอฮ์คุณอามีนรับอิสลามคร่าวๆเนี่ยนะครับประมาณได้กี่ปีแล้วนะครับ
ครับ หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนครับ
รับกับผมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าตั้งแต่รับกันมาเนี่ยนี่เป็นการเจอครั้งที่สองแบบติดๆกันเลย
ใช่ครับ
เจอกันตนเป็นนะครับอันนี้คือเป็นตำรวจนะนะครับผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เจอมุสลิมใหม่ที่ตัวเองสอนสักเท่าไหร่ คุณอามินพอจะเล่าคร่าวๆให้พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ได้ไหมครับว่าเรื่องราวการเดินทางมาเจออิสลามของตนเองเนี่ย ในฐานะที่ตนเองเนี่ยเป็นตำรวจมารู้จักอิสลามได้อย่างไร
ครับ คือจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยครับผมสงสัย เอ่อที่มาของ ของการเกิดมาครับว่า
ครับ
เกิดมาทำไมก่อน
อืม
คือ ตอนที่ผมยังใช้ชีวิตอยู่แบบศาสนาเดิม
ครับ
ซึ่งเป็นศาสนาที่ไม่เชื่อพระเจ้าเชื่อว่าทุกสิ่งมาจากธรรมชาติ แล้วก็ กราบไหว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ที่รู้สึกว่าเขาให้คุณอะไรได้ครับก็สงสัยมาโดยตลอดนะครับแต่ณตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไรครับจนผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาส่งให้ไปดูแล เจ้าสำนักของศาสนาเดิมศาสนาหนึ่ง ครับ
อืม
แล้วก็ได้ไปอยู่ใกล้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ผมก็เริ่มฝึกการปฏิบัติศาสนา ตามนั้นนะครับศาสนกิจแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีความอัศจรรย์มันมีสิ่งที่สามารถให้เราได้
อืม
ครับผมก็เริ่มขอรูปปั้น เริ่ม เริ่มสื่อจิตถึงเขาอ่ะด้วยการฝึกทำสมาธิ
นั่งยาน
นั่งญาณประมาณนั้นครับแล้วก็
อืม
ลองขอเขา แล้วเขาก็ให้สิ่งนั้นได้จริงๆซึ่ง
อืมในตอนนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็เชื่อว่าโอ้โหเนี่ย ของจริงแน่นอน
ใช่แล้วอืม
พออยู่ไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ผมก็เริ่มเห็นคลิปอ่าผมเริ่มฟังครั้งแรกเลยครับจากคลิปของบาง คือผมสนใจเขาเพราะว่าเขาเป็นศิลปินแล้วเขาเปลี่ยนมาแบบโห
อืม
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อืม
ยอมทิ้งรายได้มหาศาลทิ้ง
ความสุขบนโลกดุนยาทั้งหมด
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เริ่มฟังมาปุ๊บผมก็เริ่มสนใจอิสลามผมก็เริ่ม search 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 มาเรื่อยแล้วก็มาเจอดรซากิรไนท์แล้วก็จนได้มาเจอคลิปของอาจารย์ชาริฟวงศ์เสงี่ยมนะครับ
อืม
ช็อตสุดท้ายที่ผมตัดสินใจจริงๆที่เชื่อว่ามีพระเจ้าจริงคือคลิป
ครับ
ชื่อว่าพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์
ทุกๆหมู่ชนทุกๆกลุ่มชนอัลลอฮ์ได้ส่งผู้ตักเตือนไปและอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้อีกในกุรอานว่าอิมมินอุมมะตินอิลลาคอลาฟีฮานะซีร ไม่มีประชาชาติใดที่อัลลอฮ์จะปล่อยเอาไว้นอกจากอัลลอฮ์จะส่งผู้ตักเตือนไป
ทำให้ผมเชื่อว่าโอเคมีมีพระเจ้าแล้วแล้วก็เป็นอัลลอฮ์แล้วแต่ว่าณตอนนั้นน่ะ
อืม
ผมก็ยังไม่กล้ารับ
ทำไมครับไม่กล้าไม่กล้ารับ
เพราะคิดว่า
อืม
เอ่ออารมณ์ไฟต่ำ
มันมีความรู้สึกยังไงที่แบบว่าในแง่ไหนแบบรับไปเดี๋ยวเป็นอย่างงู้นหรือว่าไม่อยากรับเพราะเหตุผลอะไรในตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะมันมีการดึงกันระหว่างคือตอนนั้นน่ะผมยังอยู่ใน ยังดูแลเจ้าสำนักของสำนักนี้อยู่ครับแล้วก็มันก็มีสิ่งที่เขาให้มาโดยตลอดเลยครับ
ครับ อืม
ก็เชื่อว่าเขาก็หรือว่ามันศักดิ์สิทธิ์มันได้หลายอย่างว่าอะไรเงี้ยครับ
ศักดิ์สิทธิ์ อืม
แล้วทีนี้ถ้าเราจะมารับอิสลามเนี่ยสังคมครอบครัว ผมเกรงว่าพังแน่
อืม ครับ
ครับก็กลัวหลายอย่างแล้วก็สุดท้ายแล้วก็แพ้อารมณ์ไฟต่ำ
อืม อืม
ก็ตอนนั้นก็พยายามจะหาคำตอบโดยการไปถามกับเจ้าสำนักนี่แหละซึ่งเขาเป็นคนที่มีลูกศิษย์เยอะ
ครับ
และลูกศิษย์ก็คือมีคนเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมเลยแหละ
อืม
เขาก็จะให้เหตุผลว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่มีกรรม
อ
ณตอนนั้นเขาบอกเราแบบ
ื ม
เขาก็จะโยง เอ่อโยงคนอิสลามบางคนที่เคยมาเจอเขาแล้วก็เปลี่ยนมานับถือศาสนานี้ก็ดึงเราเหมือนชักเขย่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็อยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
จนมาวันหนึ่งผมได้ไปสอบงานหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่ง
ครับ
แล้วตอนสอบภาควิชาการเนี่ยผมก็ขออ่ะผมลืมบอกไปว่าผมขอรูปปั้น
อืม อืม
ที่อยู่ในสำนักนี้
ครับ
มาโดยตลอด แล้วเขาก็ให้โดยตลอดจริงๆ
อืมอืม
ผมก็ขอเข้ามาผ่านภาควิชาการภาคอะไรมาแล้วผมก็นั่งสมาธิในการตอบแทนเขาอะครับ
ครับเหมือนขอมาเราก็ต้องทำอะไรให้กับเขาเป็นการตอบแทน
ใช่ครับต้องต้องมีการตอบแทน
ครับ
โอเคผ่านมาจนมาวันที่สอบพละ
อืม ครับ
ซึ่งผมผมไม่ได้เตรียมร่างกายเท่าที่ควร
อืม
ณวันนั้นอ่ะ
อืม
ผมก็ ก็ว่าจะกลับแล้วจะไม่สอบแล้วไม่เอาแล้ว
ครับ
แต่สถานการณ์มันก็เหมือนแถวมันต่อแถวแล้วก็ดำเนินดันเข้าไปในโรงยิมเรื่อยๆครับ
อืมเหมือนถอนตัวไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อืม
ผมคิดอะไรไม่ออกผมก็เลย นั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็กล่าวคำของผมนี่แหละแล้วก็ขอต่อรูปปั้นนั้นเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเป็นวันที่ผมทำสมาธิได้ดีมากเลย
อืม
นิ่งจนแบบว่ารู้สึกว่าเสียง จอแจแบบคนเป็นร้อยอ่ะมันมีสมาธิแบบ
อืม
จนบางทีไม่รู้ว่าตัวเองมีลมหายใจอยู่ครับ
อืม
แล้วในระหว่างที่เรากำลังพยายามจะขอ รูปปั้นนั้นน่ะ
อืม อืม
เรากลับไปขออัลลอฮ์
อืม
ซึ่งเรา ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าเราจะไปขออัลลอฮ์ตั้งแต่แรก
อืมครับ
ผมขอเชิงเหมือน ท้าหน่อยหนึ่งด้วยครับ
ครับขอต่อรอท้าแบบท้าทาย
ผมบอกว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่จริง ขอให้ผมผ่านตรงนี้เข้าไปได้
อืม
ซึ่งปุ๊บผมก็ขอแล้วก็เข้าสู่กระบวนการสอบขั้นต่อไป
ครับ
ก็นั่นแหละ กลับมาโอเค
อืม
อัลลอฮ์ให้จริงๆแล้วครับ
อืม
ผมก็เลยมา search ว่า ใครที่จะสามารถทำให้ผมเป็นมุสลิมได้
อืม
จนผมมาเจอคุณมุดดี้นะครับ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์
ครับผม ครับ ครับ
คือนับเป็นเรื่องราวที่ประสบการณ์ส่วนตัวที่ถ้าใครไม่เจอไม่รู้นะครับพี่น้อง ผมถึงพูดเสมอว่าคุณอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือไม่ชอบฟังคลิปบรรยายอะไรก็ตามเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถพิสูจน์ด้วยกับตัวคุณเองได้เลยอยากรู้ว่าอัลลอฮ์มีจริงหรือเปล่านะครับคุณมีเรื่องอะไรที่อยากขอแล้วคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะนะครับที่ไม่มีใครช่วยคุณได้ในในแง่ของความช่วยเหลือของมนุษย์เนี่ยใครช่วยคุณไม่ได้แล้วเนี่ยลองบนบานขอกับอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวดู นะครับแล้วทำตามสัญญาก็คือถ้าอัลลอฮ์ช่วยเหลือจะรับอิสลามไม่เสียหายอะไรนะครับที่สำคัญคุณไม่ต้องไปซื้อเครื่องรางซื้อธูปเทียนซื้ออะไรมาเป็นการเซ่นไหว้บูชากับนะครับแค่ขอให้ทิ้งทุกการกราบไหว้บูชาทั้งหมดและกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวแล้วเดี๋ยวรอดูผลลัพธ์ครับอินชาอัลลอฮ์ก็ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจอยากรับอิสลามสนใจในอิสลามติดปัญหาต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทาง ไลน์ข้างใต้นี้ได้นะครับเรามีทีมงานให้คำแนะนำมีหนังสือส่งไปให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่าคุณจะติดต่อกลับมาครับฝากไว้ได้คิดครับ
Engkau curahkan. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah.